เจ้าหญิงเอาอันล่างไป ขออันบน
น้องพริมเจ้าหญิงทำอะไรกันเนี่ยลูก
เพราะมันร้อนมากทนไม่ไหวแล้วร้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไปเอาพัดลมหมาไปแย่งพัดลมหมามาจ่อนี่ไม่ได้เดี๋ยวไม่สบายปิดเลยปิดเลยแล้วดูดีเปิดทั้งพัดลมพัดแอร์เอ้ยไม่ใช่เปิดทั้งพัดลมและแอร์หยุดอยู่นี้หยุดอยู่นี้แล้วไปแย่งหมามานี่แล้วดูแอร์เปิดสิบหกตายแล้วลูกนี่ถ้าร้อนนักใช่ไหมเดี๋ยวแม่จะหานี่แม่เพิ่งไปอ่านมาในเว็บมีวิธีดับร้อนตั้งหลายวิธีแน่ ก่อนเอาพัดลมไปคืนหมาก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีดับร้อนกันค่ะ
ค่ะ
นี่แม่เจอแล้ววิธีดับร้อนแต่ว่านี่แม่ไม่ได้คิดเองนะแบบไปค้นมาจาก Google มาเลยไป Google มาจากในเว็บเลยหนึ่งดื่มน้ำเย็นแก้วโตๆ
อ๋อค่ะ อ๋อ
อ่านี่เลย
โอ
แก้วเยติไซส์ใหญ่ยักษ์บึ้มให้เจ้าหญิงนะคะ
้ เฮ้ยทำไมเจ้าหญิงได้ไซส์ใหญ่อะแก้วใหญ่
อ่ะน้องพิมพ์ตัวใหญ่กว่าเจ้าหญิงอีกของน้องพิมพ์ไม่ต้องผิดหวัง มาแล้วอ่ะน้ำเย็นเจี๊ยบชื่นใจกินเลยดูสิจะเย็นชื่นฉ่ำใจไหม
โอเค
กินต่อสิมันจะได้แบบเย็นทั่วร่างกายเลยไหมอ่ะ อืม
น้ำก็เย็นนะแคมูลแต่ว่าตัวไม่เย็นเลยแคมูลร้อนเหมือนเดิมเลยร้อนร้อน
เอองั้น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 นี่เดี๋ยวข้อสองเพราะว่า
ร้อน มีเหรอคะ
เราร้อนจากภายในใช่ไหมร้อนจากภายในข้อสองนี่เหมาะมากเพราะว่าอันเนี้ยมันจะต้องดับร้อนจากภายในคือการใช้สมุนไพรค่ะเราจะต้องกินพวกสมุนไพรหรือน้ำสมุนไพรอย่างแรกดอกดาวเรือง
อ๋อจะให้เด็กจิ๋วกินดอกไม้เหรอคะแคมูล
โอ้เขากินยังไงอะ
ดอกดาวเรืองมันเอาไปไหว้พระไม่ใช่เหรอคะแคมูล
เออใช่เอ่อบางทีเขาก็ไปใส่เป็นพวงมาลัยหาเสียงกันอืมเออเขากินยังไงอะดอกดาวเรืองแม่ก็ไม่รู้อ่ะต่อไปไม่เป็นไรมีหลายสิ่งว่านหางจระเข้
หรือว่าหางจระเข้ที่กินมันขี้เต่าเหรอไม่เอา
มันถ้าเกิดสดๆนี่ผ่ามากินแบบรุนแรงมาก
เอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาเหรออ่ะงั้นอ่ะต่อไปดอกแค
ไม่เอาดอกแค่ขมเคยกินแล้วแคมูลขมขมขม
เออใช่ขมเออนี่ไงอีกอย่างหนึ่งใบบัวบกกินน้ำใบบัวบก
อีใบบัวบกยิ่งขมหนักเข้าไปใหญ่แล้วก็ขมติดคอด้วยติดคอ
ใช่ น้ำ ขมติดคอเลยเหรอ
เจ้าหญิงเคยกินไหมใบบัวบกอ๋อ ไม่เคย
อ้าว
อ้าวลูกเคยกินว่านหางจระเข้ไหม เออไม่เคยเคยกินแต่จระเข้อะ
โอ้โหเจ้าหญิงโหดมากเลยนะคะต่อไปอันนี้ว่านรางจืด
โอ้
รางจืด
เกิดมาไม่เคยได้ยินในโลกเลย
แม่เคยเห็นน้ำมันเหมือนกันนะ เคยเหมือนเคยเห็นที่ไหนสักที่ในโลกนี้
นี่ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาให้พี่รู้จักค่ะเหมือนรางรถไฟเหรอคะ
ไม่เอาใช่ไหมมันจะหายาก เออ อืม มันก็อาจจะเป็น <laughs> ไม่ใช่ลูก อ๋อ ต่อไปนี่ โอ้โห มะระขี้นก
เอ๊ะขมปีเลย
เออ ที่เราเคยเอามากินกันตอนขมนะ
เออใช่
ขมมาก ขมมาก
นี่บ้านเธอกินขี้นกกันด้วยเหรอไม่ใช่คือเอามะละไม่ใช่คือมันเป็นมะละชนิดหนึ่ง
มะระขี้นก เป็นชนิดมะระขี้นก
เออ อ๋อนึกว่าเอามะละไปจุ่มขี้นก
ว้าย ไม่ใช่ค่ะ ต่อไป ฟ้าทลายโจร
โอ้ my god โอ้ my god
มีแต่ของขมๆเนอะ ฟ้าทลายโจรนี่ขมสุดยอดที่ตอนนั้นกินปูจ๋ากินอ้วกออกมาเลยใช่ป่ะ
เด็กจิ๋วกินค่ะ
เอาเด็กจิ๋วว่าแม่จำไม่ได้ สะเดา โอ้โห สะเดา สะเดาต้องกินกับน้ำปลาหวานไหม รู้จักสะเดาไหมคะ
รู้จักเกิดมาไม่เคย
ไม่มีใครรู้จักสะเดา สะเดาก็ขมเหมือนกัน แสดงว่าผักสมุนไพรขมๆเนี่ยจะกินดับร้อนได้แต่ละอันหายากทั้งนั้นเลย
นี่ไม่เอาไม่เอา ไม่ใช่แค่ดับร้อนนะคะแค่มูลดับชีวิตด้วยค่ะถ้ากินเข้าไป
เออมันขมนะ ย่านาง โอ้โห ย่านางคืออะไร ย่านาง อันนี้ไม่รู้จักหนักเลย แล้วก็ต่อไป บอระเพ็ด
บอระเพ็ดที่เวลานักเรียน
มี ขมสุดยอดนะ
ที่เวลานักเรียนดื้อครูจะให้อม
ครูจะให้อมบอระเพ็ด โอ๊ย อ่ะ อ่ะ ข้อนี้ตัดทิ้งไปมันยากเกินสมุนไพร
เด็กจิ๋วเคยเห็นคลิป Try Not to Laugh อะค่ะในฝรั่งอะครูเขาให้เด็กจิ๋วเด็กอมบอระเพ็ดใช่ไหมเขาครูกำลังสอนอยู่เด็กพ่นบอระเพ็ดใส่ปากครูครูอมแล้วครูสลบไปเลย
ฮะ อะไรเนี่ย อ่ะ ต่อไป อ่ะ วิธีต่อไปนะคะ วิธีที่สามเขาบอกว่าให้ลดการเผาผลาญ ก็คือลดการเผาผลาญพลังงานในร่างกาย
อืม
ให้กินน้อยๆ แต่กินบ่อยๆ
เออวิธีนี้ดี
ไม่ใช่แบบหนูว่ากินทีเยอะๆ แล้วกินบ่อยด้วยอีกต่างหาก อ่ะ เดี๋ยวกินน้อยๆ แล้วกินบ่อยๆนะกินน้อยๆ
ค่ะไปไปไปเริ่มเลยจากตอนนี้กินช็อกโกแลตเลยกินช็อกโกแลตไม่เอาไม่เอากินอะไรดีกินอะไรดีกินขนมกินขนมมากินขนมกันมากินขนมกันโอเค
เริ่มเลย เอาอะไรดีอะป๊า
นี่เจ้าหญิง เขา เจ้าหญิง แคมูนไม่อิ่มแล้วค่ะกินตั้งนานแล้วค่ะ
อ้าว ทำไมอ่ะ มัน มันช้าไม่ทันใจใช่ไหม นั่นน่ะสิแม่ว่ามันจะได้ผลไหม
มันไม่เกี่ยวกับร้อนไม่ร้อนแล้วแคมูน
เฮ้ย เอา เอา เอากันใหญ่แล้ว นี่อ่ะ งั้นข้อต่อไปเลยเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ข้อวิธีที่สี่ให้กินอาหารรสเผ็ด
อืม
คนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่ากินอาหารรสเผ็ดแล้วเราจะร้อนใช่ไหม
อืมอยู่แล้วแคมูน
แต่กินแล้วมันจะเย็น เพราะว่ามันจะการเป็นการขับเหงื่อออกจากร่างกาย
ไม่จริงอ่ะ
จริง อ่ะ จริงไม่จริงไม่รู้นะ แม่ก็ไม่เคยลองแต่เขาบอกมา
ไม่เอา
นี่ เราซื้อมาจากญี่ปุ่น เป็นแบบเผ็ดสุดขีดยี่ห้ออะไรไม่รู้เป็นแบบเผ็ดเห็นไหม
ป๊าป๊ากินยังซีดเลยมั้ง
ไม่ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่มีใครเลยลองชิม
ไม่ใช่ม้าเลยค่ะ
เป็นกองพริกเลยกองพริก รับรองกินแล้วเย็นฉ่ำชื่นใจแน่
จะกินได้ไง อ่ะ
ต้มเลยที่แม่ทำให้ค่ะ เปิดดูซิ
เด็กจิ๋วแค่เห็นก็น้ำตาไหลเลยค่ะ
อ๋อ พวกพริกเนี่ยมันน่าจะอยู่ในนี้ โอ้โห นี่นี่ อ๋อ นี่น่ากินเดี๋ยวนะ
ขอกินเปล่าๆก่อนได้ไหมคะเส้นมัน
ยัง อย่างนี้เนี่ยมันยังไม่เหมือนในรูป เราจะดับร้อนแล้วมากินเปล่าๆมันจะยิ่งร้อนเพราะของมันร้อนนี่เราดูรูปเขาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องใส่อันนี้มันเป็นน้ำน้ำคืออะไรคะ
อย่าบอกนะว่า
เป็นน้ำน้ำเดี๋ยวฉีกก่อนค่ะ
จะทำเหมือนในรูปอะคะ
ชัวร์สิคะ โว้ยโอ้โห
มันไม่ได้เป็นพริกดิคะมันเป็นแบบซอส
ไม่มันมีหลายสิ่งไงเพื่อความเผ็ดร้อนแรงเต็มที่
เจ้าหญิงเคยกินอะไรเผ็ดแบบนี้มาก่อนไหมในชีวิตเนี้ย ไม่เคย
แย่แล้วเจ้าหญิง
แล้วเด็กจิ๋วเคยไหมอ่ะ
โอ้ยนี่ไง มาแล้วอืม
โอ้ ไม่เคยเท่าไหร่หรอก
ก็ไม่แดงเท่าไหร่นะเนี่ยในรูปแดงกว่านี้อีกลูก อืมแต่กลิ่นพริกป่นมากเลยอ่ะป๊า
หืม
เออลูก นี่ไง
โอ้ my god
เดี๋ยว จะตะโกนเพื่อนี่ไงเหมือนในรูปแล้วเหมือนแล้วนี่ เหมือนแล้วโอ้โหป๊าน่ากลัวเจ้าหญิงยังไม่ทันจะกินเลยเอาน้ำมาละ โอ้ยป๊า
เด็กจิ๋วไปเอาเหยื่อของเด็กจิ๋วคืนมากันนะคะ
เอาเหยือกไปเอาเหยือกโอ้โห นี่มันข้นยิ่งกับต้มยำไทยแลนด์อีกนะเนี่ย น้ำขวดใหญ่แก้วใหญ่กว่าพิมชิมก่อนเลยค่ะ
ไม่เอาไม่อยากกินค่ะ
อืม โหยแค่นี้จะไปรู้อะไรเล็กนิดเดียวนะ
ยัง โอ๊ยมันจี๊ดเลย
ยังไม่ทันไรเลยอ่ะ
ไม่มันจี๊ดเลยแค่มันเผ็ดมากมันจี๊ด
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เขาแตะไปนิดเดียวเองอ่ะ
เจ้าหญิงทรงกินเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
แม่รู้ละ ที่เขาบอกว่ากินของเผ็ดอ่ะคือพอกินเผ็ดปุ๊บมันมันเผ็ดไงเลยต้องกินน้ำเข้าไปเยอะๆอ่ะเจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิงจะร้องไห้แล้วค่ะ
อ่ะแคมูลลอง
แขมุน
ค่ะเมื่อกี้เด็กจิ๋วไม่ได้ชิมค่ะ
อ้าวอันนี้แล้วเมื่อกี้บอกเผ็ด
มันเผ็ดเลยจิ๋วอยากลองสู้ใจชิม
จะสู้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวจะปวดท้องไหม คำเดียวพอหยุดกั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 ดพอเดี๋ยวปวดท้อง กัดกัด
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย
แล้วก็คายลงมาในชาม อ่ะเดี๋ยวแม่นะ
อยากรู้ว่าเผ็ดระดับไหนฮะ
เผ็ด แต่สู้ซัมยังไม่ได้นะซัมยังเผ็ดกว่านี้เยอะ
เหรอ
อืมแม่นี่กินแล้วแม่ไม่ได้กรีดวีดวาดเหมือนตอนซัมยังใช่ไหม
เอ้า มันเด็กจิ๋วคิดไปเองแล้วล่ะเด็กจิ๋วเคยกินซัมยังได้อ่าลอง
มันเผ็ดแต่จะอร่อยเส้นมันอร่อยแล้วก็ มันไม่อร่อย
นะ
คือคือเส้นอร่อยแต่รสของซอสไม่อร่อยซัมยังซอสอร่อยแต่เผ็ดกว่านี้สรุปว่าอันเนี้ยนะ เผ็ดสู้ซัมยังไม่ได้อร่อยน้อยกว่าแต่เส้นอร่อยเข้าใจไหมเส้นมันหนึบคือไม่เผ็ดเท่าซัมยังซัมยังเผ็ดกว่านี้แม่ยังไม่ต้องกินน้ำเลยเห็นไหมปกติแม่แบบ เผ็ดกินซัมยังก็กรี๊ดวิ่งไปกิน
อ้าวเมื่อกี้เด็กจิ๋ว acting เลยเนี่ยฮะ
เขาก็คิดไปเองเขาเห็นมันแดงไงแล้วเขาก็กลัวไว้ก่อน
เห็นไหมคะเด็กจิ๋ว
ก็เผ็ดแหละเผ็ดระดับเขาก็เผ็ดแหละนั่นวิ่งไปละ
หนูกิน
มันจะขมขมแบบเผ็ดเผ็ดอ่ะนั่นวิ่งไปละเอาอะไรเอานมมากินอีก เอาตายละนี่องค์หญิงถ้าองค์หญิงอยากดับร้อนองค์หญิงต้องกินเผ็ดปรากฏว่าองค์หญิงเอานิ้วจิ้มลงไปใน น้ำซอสแล้วก็มาดูด เป็นไงเออ
กินได้
อืม
พอเลยแค่แคมุนพอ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 วิธีของแคมุนไม่เห็นจะได้เรื่องเลยเอาวิธีของเด็กจิ๋วดิเด็กจิ๋ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ
อือฮึ
เด็กๆไปกดน้ำแข็งมาคนละหนึ่งก้อนค่ะหนึ่งเด็กๆรู้ไหมคะว่าเส้นเลือดใหญ่ของเราที่เห็นชัดและง่ายๆเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงไหน
ไม่รู้ค่ะ
อยู่ตรงข้อมือนี่ไงนี่ตรงนี้อ่ะเขาบอกว่าให้เอาน้ำแข็งประคบที่ข้อมือแล้วมันจะเย็นเพราะเส้นเลือดใหญ่อยู่ตรงนั้นมันจะเย็นซาบซ่าอ๋อเลือดมันผ่านน้ำแข็งก็พุ่งไปทั่วร่างกายให้แปะไว้ห้าวินาทีทุกๆสองชั่วโมงโอ้โหมันจะได้ผลเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาออกแล้วอีกสองชั่วโมงมาแปะใหม่ด้วยนะอ่ะแปะหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ห้าเอาออกเย็นไหมคะ
แคมูน วิธีอะไรของแคมูนเนี่ย
เย็นไหมคะเจ้าหญิงเย็นไหมคะไม่เย็นเหรอ
วิธีอะไรของแคมูน
เดี๋ยวแม่ลองสิ
น้ำแข็งก้อนแค่นี้แปะลงไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้มันก็เย็นเฉพาะตรงเนี้ยชาๆเลยอืม
เออตัวเด็กจิ๋วตั้งเบลอก้อนน้ำแข็ง
อ่ะอ่ะ สุดท้ายละสุดท้ายสุดท้ายวิธีสุดท้ายเขาบอกให้แช่เท้าในน้ำเย็นไปเลยนู่นไปกะละมังข้างนอก
แคมูนแช่ในกระมังนี้เลยเหรอคะ
อ่ะ ใช่ค่ะลงไปแช่เลยค่ะลงไปแช่เลย
เย็นเย็นเย็น
เป็นไงเย็นใช่ไหมเย็นใช่ไหม
เย็น เย็นเย็น
ได้ผลใช่ไหมคะ
ได้ผลค่ะเท้าเย็นมากแต่ตัวร้อนร้อนร้อนแคมูนนี่คือว่าพอจะค่ะแคมูนวิธีดับร้อนของแคมูนไม่ได้ผลมาดูกันดีกว่าค่ะทุกคนและท่านผู้ชม
ยังไงอะ